มีกี่คนในที่นี้บ้างคะ ที่เชื่อว่าเบอร์โทรศัพท์มีผลกับชีวิตเรา บีเป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่เคยเชื่อเรื่องนี้เลย แล้วรู้สึกเสมอเลยว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ เราจะใช้โทรศัพท์แค่เนี้ยแล้วทำไมเราจะต้องเลือกเบอร์มันดูวุ่นวายมากแล้วบีก็เป็นคนหนึ่งที่แต่ก่อนเนี้ยเลือกเบอร์โทรศัพท์ด้วยหลักการที่ว่าขอให้จำง่ายนะคะถ้าเราเลือกเบอร์ที่อยากจะให้จำง่ายอ่ะส่วนมากมันก็จะเป็นเลขแบบที่เหมือนกับเบิ้ลไปเบิ้ลมาหกห้าห้าหก ห้าห้าสี่สี่อะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้ค่ะได้พบความกระจ่างแล้วนะคะหลังจากที่ได้เรียนกับอาจารย์เล็กนะคะว่าจริงๆแล้วการทำอย่างนั้นเนี่ย ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แล้วก็จริงๆแล้วหน้าที่การจำเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันไม่ควรจะเป็นของเราถูกไหมมันต้องเป็นของคนอื่นเพราะว่าเวลาที่ คนเขาจะโทรหาเรามันเป็นหน้าที่ของเขาเนอะ ในการที่จะต้องจำเบอร์เรานะคะ ทีนี้ต้องบอกว่า จากการที่ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อเนี่ยแล้วทำไมถึงได้ตัดสินใจมาเรียนเรื่องเลขเบอร์โทรศัพท์กับพี่เล็กนะคะกับอาจารย์เล็กนะคะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนค่ะ หลังจากที่ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อและไม่เชื่อเนี่ย มันได้มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นกับบีมากมายนะคะในชีวิตนะ เป็นเหตุการณ์ที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยแบบสัมผัสได้มีทั้งอาการเจ็บป่วยมีทั้งอาการเลือดกำเดาไหลไม่หยุดไหลแม้กระทั่งแปรงฟันอาบน้ำสระผมก็ไหลนั่งๆอยู่ก็เลือดกำเดาไหลอะไรเงี้ยเหมือนมีใครมาตีท้ายทอยซึ่งไม่มีใครมาตีนะเราไม่ได้เป็นอะไรเลยอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็พบแพทย์แล้วอะไรแล้วก็ แพทย์ก็หาสาเหตุไม่ได้อะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ จนกระทั่งวันดีคืนดีบีได้มีโอกาส เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะแล้วก็ได้คุยกับผู้รู้ซึ่งผู้รู้เหล่านี้ก็เป็นเป็นเหมือนกับเรียกว่าเป็นเจ้าใหญ่ในวงการเบอร์โทรศัพท์อะแล้วก็เลย ด้วยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเราจะไม่เชื่อก็ไม่ได้นะคะพอเราเริ่มใจเราเริ่มเปิดอะบีก็เริ่มมาแบบศึกษาหาข้อมูล แต่ก็ยังไม่เคยคิดจะตัดสินใจเรียนนะคะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยุ่งยากมากอะทำไมเราต้องมานั่งจำเลขอะไรแบบเนี้ย ไม่เอาไม่อยากทำไม่ต้องการจะทำอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยปล่อยไว้อย่างนั้นนะคะก็เวลาเราอยากได้เบอร์โทรศัพท์ใหม่ก็ไปคุยกับคนอื่นๆให้เขาหาให้อะไรแบบเนี้ยโดยที่เราไม่เคยรู้ จากตัวเลขแบบลึกซึ้งจริงๆจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งพอดีรู้จักกับพี่เล็กมาก่อนนะคะเป็นเพื่อนกันในคลาสคลาสหนึ่งแล้วพี่เล็กก็ประกาศมาว่าวันนี้พี่เล็กจะสอนฟรีเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขให้ความรู้ฟรีบีก็ไปนั่งฟังปรากฏว่าพอไปนั่งฟังอ่ะรู้สึก รู้สึกมันรู้สึกขึ้นมาเองเลยบีไม่ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันแต่บีรู้สึกว่า คนนี้แหละ จะเป็นอาจารย์ฉัน คนนี้แหละจะเป็นคนที่สอนฉันแล้วฉันจะเรียนกับคนนี้กับคนอื่นก็จะไม่เรียนนะคะทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้นึกอยากจะเรียนอะไรกับใครนะ บีก็เลยสมัครเรียนกับพี่เล็กโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าพี่เล็กจะสอนอะไรรู้แต่ว่าจะสอนความหมายของตัวเลขก็รู้แค่นั้นพี่เล็กยังขำเลยว่าแบบ เออแล้วรู้แล้วเหรอว่าพี่จะสอนอะไรบอกไม่ทราบค่ะแต่หนูอะรู้สึกว่าหนูอยากเรียนแล้วหนูอยากเรียนจากพี่หนูอยากฟังพี่ถ่ายทอดเพราะหนูมีความรู้สึกว่าเวลาพี่อธิบายอ่ะพี่ทำให้หนูเข้าใจได้โดยที่ไม่ต้องจำนะคะย้ำขีดเส้นใต้ไม่ต้องจำเพราะว่ามันจะซึมซับเข้าไปเองเพราะถ้าเกิดต้องให้จำเนี่ยบีจำไม่ได้บีบอกเลยแล้วก็ไม่ผิดหวังค่ะ เอ่อหลังจากที่เรียนจบไปแล้วนะคะบีมั่นใจเลยว่าบีจะไม่หยุด กับเรื่องตัวเลขแค่นี้บีจะไปต่อเพราะว่าตอนนี้บีหลงรักแล้วแล้วบีก็รู้แล้วว่าจริงๆแล้วเรื่องของการวิเคราะห์ตัวเลขวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์อ่ะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยเพราะจริงๆแล้วอ่ะ ชีวิตเราเนี่ยผูกพันกับตัวเลขเยอะแยะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเบอร์โทรศัพท์ไหนจะบ้านเลขที่ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็ไอ้พวก password passcode ทั้งหลายแหละล็อกหน้าจอโทรศัพท์เข้าแอปมันมีตัวเลขอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วตัวเลขพวกนี้มันเป็นพลังงานนะคะมันสามารถให้คุณให้โทษแล้วก็กำหนดทิศทางของชีวิตให้เราได้ บางครั้งเนี่ยเขาอะสามารถเป็นเครื่องช่วยผ่อนแรงเราได้ด้วยนะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเหนื่อยมากทำมากนะคะแต่ว่าเขาจะสามารถเป็นเครื่องมือช่วยผลักดันหรือช่วยสนับสนุนเรานะคะ